พิธีต่อมาเป็นการถวาย
สำหรับ
ข้าวเปลือก ถวายปัจจุปัจจัยถวายสังฆทาน
สังฆทานนะครับรายชื่อสังฆทานนะครับ ให้พร้อมด้วยนะครับก็มีนางแสงจันทร์จันทวงศ์นะครับเข้ามาเลยนะครับ นางสุนใจการุณ นางสมภาคชัยเทพนางหนูคูณละศรีจันทร์ นางสมบัติชาตรักษ์คุณณฤมลโพธรรม นางสิมลี ชัยเชษฐ์ นางสังเวียนรัตนะ นางกองกิม
รายชื่อผู้ที่ได้มาถวายพระ
ตั้งรายการ นางแพงจิตเจริญ
ถวายสังฆทานถวายสงฆ์
นางสาวสุดแสวงจันทำคำ คุณคำรุ่งสิทธิวงศ์ นายพรจันทร์ชัยเทพ นางสมคิดชัยเชษฐ์ นางสำเนียงชัยเชษฐ์ นายส่งเสริม นางสาว เทวาสารโรจน์ นางสาวนัทธิตาสารโรจน์ นางเสวยใจเชษฐ์นางบรรการทอง นาง กันพัชวีพดุงสมัยนะครับทั้ง20ท่าน ข้างบนอาสน์นั้นจะเป็นทั้งหมด15รูปที่นั่ง ต่างหากนะครับ จะถวายเฉพาะสังฆทานนะครับสำหรับปัจจัยนั้นนะครับ นะครับต่อไปก็จะได้ถวายเจ้าภาพยกนะครับเครื่องสังฆทานขึ้นก็วาง ทับภูสายโยมนะครับ พร้อมกันนะครับ เฉพาะสังฆทานนะครับ สาธุแล้วก็ยกถวายพระเจ้าเลยครับที่นั่นก็อีกเฉพาะสังฆทานนะครับ นี่สังฆทานนี่ เจ้านี่ยกทับสายโยม ท่านนายกด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่ครับมาต่อหลวงพ่อด้วยนะครับมาเลยนะครับคุณเวียงชัยนะครับ พ่อเวียงชัยนะครับ หลายท่านหลายคนช่วยนะครับช่วยกันนะครับ ต่อไปเลยเรื่อยๆนะครับถือว่าได้ทำบุญร่วมกับหลวงพ่อพระครูเราญาติโยมก็เหมือนกันที่อยู่ด้านนอกนะครับก็พนมมือสาธุนะครับ กับบุญกุศลนะครับที่เราได้ทำร่วมกับหลวงพ่อพระครูเราในวันนี้ ที่นั่งบนเก้าอี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
ว่าเลยทองพระที่สามนะครับ
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข สัพเพ สัตตา มะรันติ จะ มะริงสุ จะ มะริสสะเร ตะเถวะหัง มะริสสามิ นัตถิเม เอตถะ สังสะโย
นะครับ ต่อไปก็จะได้ถวายภัตตาหารและก็ข้าวเปลือกนะครับ จะได้คุณพ่อชัยนะครับ ได้นำกล่าวถวาย แล้วก็จะรับพร ก็คงจะเป็นเสร็จพิธีนะครับ ทางศาสนาของเรา ภัตตาหารนะครับ ยกมาเลยนะครับ พอแล้ว แล้วก็ข้าวเปลือกด้วยนะครับ ข้าวเปลือกมาเลย เพราะเราจะได้กล่าวคำถวายก่อนนะครับ หลังจากนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้อนุโมทนานะครับ กรวดน้ำรับพร ก็คงจะเสร็จสิ้นนะครับ พิธีในช่วงเช้าที่เป็นพิธีทางศาสนานะครับ
ที่มาในงานประจำปี คืองานอายุวัฒนะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุเทพสันติคุณ หรือชาวบ้านเขาฮ้องว่าหลวงปู่กวัย สมาจโร มื้อนี้เป็นวันอายุวัฒนะ คล้ายวันเกิดนะครับ มีการทำบุญพระธาตุข้าวเปลือกประจำปีพุทธศักราช 2566 บัดนี้ได้พร้อมแล้วประการทั้งปวง จะได้กล่าวคำถวายภัตตาหารพร้อมข้าวเปลือก ณ บัดนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo
ต่อไปเป็นการถวายทาน ถวายข้าวเปลือก ถวายภัตตาหารเช้า
Sammāsambuddhassa.
โดย
Namo tassa
พิธีทางศาสนากับพ่อหมอเวียงชัย ทิพชาติเพิ่น
Sammāsambuddhassa. Dānaṃ me parisuddhaṃ
Parisuddhaṃ
nibbānaṃ
nibbānaṃ
paramaṃ sukhaṃ
paramaṃ sukhaṃ
sudinnaṃ
sudinnaṃ
vata me dānaṃ
vata me dānaṃ
āsavakkhayāvahaṃ
āsavakkhayāvahaṃ
hotu
hotu.
Anāgate kāle.
ประธานพิธีพระสงฆ์กับพระครูสิทธิญาณคุณ
เรา
สายทอง ยาวนาโล
ทาน
เจ้าอาวาสวัดสิทธิบังคม
ขอจงให้สำเร็จ
มาพระครูสุตวัด
สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน
ที่การ
Nibbāna
ตนิวัฒน์ครับ
paccayo hotu.
แล้วก็พระอาจารย์มาจากวัด
Mayaṃ bhante
สว่างแดนดิน
Bhattāni
ต่อไปพระอธิการพระ
piṇḍapātāni
ชัยนาท
Bhojanāhārāni
อาจารย์เดชสกุล พระอาจารย์คำลา
Vihayo saparivāre bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni Mayaṃ bhante bhattāni piṇḍapātāni bhojanāhārāni vihayo saparivāre paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ปัจจัยไทยทาน
ปัจจัยไทยทาน
พร้อมข้าวเปลือก
พร้อมข้าวเปลือก
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ให้แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาห
ภัตตาหาร
ปัจจัยไทยทาน
ปัจจัยไทยทาน
พร้อมข้าวเปลือก
พร้อมข้าวเปลือก
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จนสิ้นกาลนาน
กาลนานเทอญ สาธุ เอา เป็นเสร็จพิธีแล้ว งานนี้ก็ EP ก็จบส่ำนี้
แล้วก็
สวัสดีทุกท่าน
สำหรับ
ไปติดตามช่องนี้นะครับ
ช่วย